โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูครับกับ mobile suit จากกันดั้มแม่มดจากดาวพุธนั่นเองนะครับโดยตัวที่เราจะดูครับคือนี่เลยครับดาริวบาเด้นะครับหุ่นประจำตัวของกูเอลเจดาร์กที่ใช้ในการต่อสู้ตัดสินกับชูเลต้านั่นเองนะครับซึ่งดาริวบาเด้ตัวนี้จะเป็นบ้างนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมกับนี่เลยครับ hg หนึ่งร้อยสิบสี่ ดาริวบาเดนั่นเองนะครับผมหน้าตาหน้ากล่องครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับโดยต้องบอกก่อนว่าจุดสำคัญของดาริวบาเดครับเลยคือหุ่นตัวนี้เนี่ยดูภายนอกนะครับเป็นหุ่นแนวแบบสีแดงแรงสามเท่าเน้นการต่อสู้ด้วยประชิดหนาๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วครับไม่ใช่นะครับหุ่นตัวนี้เนี่ยลูกเล่นหลักจากที่เห็นหน้ากล่องเลยคืออาวุธหลักครับจะเป็นรูปแบบของอาวุธโดรนที่สามารถใช้ในการจู่โจมอีกฝั่งจากรอบทิศได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับกับตัวดาริวบาเดนะครับแล้วข้างกล่องตรงนี้ครับก็จะบอกเรื่องของเรื่องต่างๆอาวุธต่างๆนี้ให้มานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในกล่องนี้เนี่ยครับถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับอาวุธค่อนข้างน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วในอาวุธต้องถือว่าค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะก็เนื่องจากว่าหุ่นตัวนี้ครับมีโดรนค่อนข้างเยอะทำให้ต้องใช้ฐานตั้งเยอะด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้นะส่วนข้างกล่องอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของหุ่นตอนต่อเสร็จแล้วแล้วก็กูเอลคนขับตัวหุ่นนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นถัดไปครับเราดูของข้างในกันดีกว่านะครับ ของกันเลยครับผมแน่นอนก็จะเป็นตัวของดาริวบาเดมาให้นะครับมีอาวุธมาให้ก็คือตัวของ beam anchor แล้วก็ beam คูไนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีฐานตั้งสำหรับตัวหุ่นมาให้หนึ่งอันนั่นเองนะครับเป็นตัวนี้เนอะแล้วก็จะมีตัวของสายเชื่อมครับสำหรับเชื่อมเท้ากับเชื่อมขาเวลาปล่อยเป็นกรงเล็บออกไปนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็แน่นอนว่าจะมีผ้าสำหรับการต่อเท้ามาให้นะครับซึ่งมีมาให้ทั้งหมดสองอันด้วยกันนะครับอ่ะแล้วก็จะมีมือซ้ายแบบกลางมาให้นะครับแล้วก็ beam saber มาให้ทั้งหมดสองอันด้วยกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะกับของที่ให้มาในกล่องนะเพราะฉะนั้นถือว่ากล่องนี้ครับใครให้ของมาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างหนาค่อนข้างแน่นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นรูปแบบนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นไปครับเรามาดูตัวหุ่นของดาริวบาเด้กันแบบชัดๆดีกว่านั่นเองนะครับผมซึ่ง ต้องบอกเลยครับว่าเป็นหุ่นที่ถึงแม้ว่า detail เนี่ยมันจะดูไม่ค่อยลึกมากนะครับแต่ว่าหน้าตาเนี่ยดูดุดันทรงพลังมากเลยนะครับของตัวดาริวบาเดตัวนี้ครับก็แน่นอนครับว่าเป็นกันดั้มนะครับก็ต้องมีหุ่นแนวแบบสีแดงแรงสามเท่าหุ่นคู่ปรับสีแดงออกมาใช่ไหมครับซึ่งดาริวบาเด้ตัวนี้ครับก็ตอบโจทย์ตรงส่วนนั้นเป็นอย่างดีนั่นเองครับกับหุ่นคู่ปรับสีแดงมีเขานั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งแน่นอนครับว่าตามตัวของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่ารายละเอียดไม่ค่อยลึกมากเนอะแต่ก็ดูแล้วค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีมากเลยนั่นเองนะผมสำหรับตัวที่เป็น hg หนึ่งร้อยสิบสี่ นั่นเองนะครับจะเป็นในรูปเลยนะครับกับข้างๆนะครับผมข้างหลังนั่นเองนะครับซึ่งบอกว่าค่อนข้างโอเคครับดูดีดูดีมากเลยครับกับหุ่นตัวนี้ครับแล้วแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบหุ่นตัวนี้มากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้เนอะโอเคทีนี้ รายละเอียดตามตัวของดาริวบาเด้ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับรอบๆเนอะถัดไปเรามาดูเรื่องของจุดขยับดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของกันดั้มแม่มดจากดาวพุธเนี่ยผมขอย้ำแล้วกันว่าบางส่วนในนี้เนี่ยเป็น C-clip นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสหักมีแต่ว่าไม่ได้หักง่ายแบบ สามสิบมิลลิเมตรนะเพราะ C-clip ของหุ่นตัวนี้ค่อนข้างหนาและค่อนข้างแน่นมากเลยนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้นะโอเคที่นี่ถัดไปเรามาดูจุดขยับกันทีละส่วนแล้วกันเนอะมาเริ่มจากส่วนหัวกันก่อนดีกว่านะครับส่วนหัวครับขึ้นลงได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้เต็มที่นะครับผมแต่ว่าตาเป็นสติกเกอร์ตรงนี้ระวังจับนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าหัวเนี่ยจะหมุนได้เต็มที่ก็จริงครับแต่ว่าอย่าขยับส่วนที่เป็นเขาเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาตรงนี้เนี่ยมันหลุดค่อนข้างง่ายแล้วก็มีโอกาสหักด้วยเช่นกันนะครับถ้าจะขยับจับจากข้างหลังแบบนี้นะครับผมจะเป็นอย่างนี้เนอะแล้วก็ส่วนไหล่นะครับอ่ะ จะเห็นว่าจะมีโล่อันใหญ่อยู่อันนึงใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับโล่อันนี้เนี่ยสามารถขยับขึ้นขยับลงนะครับหมุนได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นตัวโล่ครับแทบจะไม่มีการชนกับแขนเลยนั่นเองครับเพราะงั้นถือว่าตัวโล่ตัวนี้ครับสามารถขยับหลบได้เต็มที่นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวไหล่ครับขยับขึ้นได้ขยับลงได้นะครับผมแขนหมุนได้สามร้อยสิบองศานะครับจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็เรายกไหล่ขึ้นแบบนี้นะครับจะสามารถยกแขนขึ้นตามได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แขน หมุนได้นะครับผมแล้วก็ขยับข้อศอกเป็นสองจังหวะนะครับตัวข้อมือสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็สามารถปล่อยเป็น Rocket Punch ออกมาได้นะครับผมถ้าเกิดอยากปล่อยจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาวุธเช่นกันนะครับแล้วก็ถัดไปส่วนเอวนะครับส่วนในหุ่นตัวนี้ครับสามารถปิดได้เต็มที่นะครับผมไม่ติดอะไรนะบิดซ้ายบิดขวาได้เล็กน้อยนะครับผมอ่าส่วนขานะครับอ่าตัวขาเนี่ยบอกก่อนว่ามันติดค่อนข้างเยอะนะเพราะจะเห็นว่ากระโปรงเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้เตะไปข้างหน้านะครับผมได้ประมาณนี้เนอะแต่ว่าได้แค่ข้างเดียวเพราะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะดันอีกข้างหนึ่งลงนะครับเตะไปข้างหลังครับได้ไม่เยอะมากเพราะกระโปรงหลังค่อนข้างใหญ่นะครับเตะไปข้างๆครับได้ระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอตัวเลยนะครับผมแล้วก็ ตัวข้อศอกเข่าเข่าตรงนี้ครับเป็นจุดขยับสองจังหวะนะครับผมซึ่งเป็น C-clip ทั้งสองอันเพราะต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยต้องระวังสมควรเพราะว่า C-clip ตรงนี้เนี่ยมันหลุดค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็ถัดไปส่วนข้อเท้านะครับบิดซ้ายได้บิดขวาได้เต็มที่นะครับผมสามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ขยับเท้าตรงนี้มาเป็นรูปแบบของกรงเล็บเวลาเตะได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เพราะถือว่าตัวนี้ครับจุดขยับเนี่ยค่อนข้างดูดีค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับทำให้เรื่องของการ action ท่าต่างๆของตัวหุ่นตัวนี้ครับสามารถทำได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเรื่องของท่าการต่อสู้ต่างๆเรื่องของท่าเวลาบินต่างๆเนี่ยหุ่นตัวนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากเลยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับกับตัวจุดขยับของตัว ดาริวบาเดนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้เราดูเรื่องของจุดขยับแล้วเรื่องของ detail แล้วนะครับเรามาดูเรื่องของ สักครู่หนึ่งนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของสเปคหุ่นตัวนี้กันดีกว่านะครับซึ่งบอกกันว่าหุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่ลูกเล่นแล้วก็เรื่องของความสามารถเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับอย่างที่บอกไว้ครับว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของการต่อสู้ด้วยโดรนใช่ไหมครับไม่ใช่เรื่องของการวิ่งเข้าไปแทงอีกฝ่ายนะครับเพราะงั้นหุ่นตัวนี้ครับถ้าเกิดสรุปเลยก็คือตัวของดาริวบาเด้นะครับเป็นหุ่นรุ่นใหม่ครับของบอของเจดาก็คือบอของตัวกูเอลนั่นเองครับผมซึ่งถูกผลิตขึ้นมาครับโดยตัวนี้นะครับเป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของการทำงานด้วยการใช้โดรนเป็นอาวุธในการจู่โจมอาวุธในการป้องกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมรวมถึง หุ่นตัวนี้ครับจะมีการติดตั้งเป็นในเรื่องของ เอ ไอ เพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้ครับก็จะความสามารถในเรื่องของการช่วยขับหุ่น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขยับโดรนด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงยังสามารถใช้คุมหุ่นแทนในเวลาจำเป็นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ อ่าโดยนะครับว่าเพราะงั้นหุ่นตัวนี้ครับก็ถือว่า เป็นหุ่นที่แตกต่างจากหน้าตาพอสมควรเลยคือหน้าตานะครับมันเป็นหุ่นที่ยังไงดีครับปิดโล่แล้วก็พุ่งเข้าไปชนใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วครับหุ่นตัวนี้เนี่ยคือใช้โดรนต่างๆในการต่อสู้นะครับซึ่งมีโดรนทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันครับก็คือโดรนที่เป็นโล่ตรงนี้นะครับโดรนที่เป็นแขนแล้วก็โดรนที่เป็นตัว funnel ติดข้างหลังนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้แต่ว่าโดรนของตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยครับต้องบอกกันว่าดาริวบาเด้ครับไม่ได้มีการติดตั้งการ format ไว้นะครับทำให้หุ่นตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องของว่าเวลาใช้แล้วจะติดคำสาปอะไรคนใช้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยใช้ในเรื่องของ เอ ไอ มาช่วยคุมโดรนแทนนะไม่โดรนนะครับสามารถขยับได้อย่างอิสระนั่นเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนขับแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแค่ที่ถัดไปครับ มาดูเรื่องของอาวุธตัวหุ่นตัวนี้ดีกว่านะครับซึ่งบอกว่าอาวุธเนี่ยถือว่าติดมาค่อนข้างเต็มพิกัดมากเลยนะครับอย่างแรกส่วนหัวนะครับก็จะมีติดตั้ง beam Vulcan ไว้นะครับสามารถใช้ยิงได้นะครับส่วนเข่าตัวนี้ครับจะมีการติดตั้งอาวุธครับที่ชื่อว่าเฟเลตไมไว้นะครับสามารถปล่อยกับระเบิดไปได้นะครับแล้วก็ส่วนเท้าตรงนี้นะครับที่ผมขยับได้เนอะตรงนี้ครับจะเป็นอาวุธที่มีชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะครับ Shulker Claw นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถปล่อยออกไปใช้ในการล็อกอีกฝ่ายได้แล้วก็สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ส่วนของอาวุธที่ถือในมือตรงนี้ครับจะสามารถแยกออกเป็นสองส่วนได้นะครับผมดึงออกแป๊บหนึ่ง ชึบอ่ะก็จะเป็นในส่วนแรกตัวนี้ครับก็คือ Beam Anchor นะครับซึ่งเป็นหอกขนาดใหญ่ซึ่งในการสามารถทวงอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับแล้วก็อาวุธชิ้นเล็กตัวนี้ครับก็จะมีอาวุธที่ชื่อว่า Beam Kunai นะครับซึ่ง Beam Kunai ตัวนี้เนี่ย beam มันหลุดนะครับอ่ะ beam kunai ตัวนี้ครับเป็นอาวุธที่สามารถใช้ในการจู่โจมเช่นใช้การฟันใช้ในการแทงได้นะครับซึ่งสองอย่างนี้ครับถือว่าเป็นอาวุธหลักประจำตัวที่ถือในมือของตัวหุ่นดาริวบาเดนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับอย่างที่บอกไปหุ่นตัวนี้เนี่ยใช้โดรนในการต่อสู้โดยเฉพาะนะครับซึ่งโดรนของตัวนี้ครับก็แต่ว่ามีหลากหลายมากนะครับอย่างแรกสุดครับเป็นโดรนที่มีสี่ชิ้นด้วยกันครับมีชื่อว่าอิสวาร่านะครับอิสวาร่าคือ โดรนที่ติดตั้งที่แขนของตัว ดาริวบาเดนะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถปล่อยแขนออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยววางหุ่นแป๊บนึงนะโดยแขนเหล่านี้ครับแน่นอนว่าทำหน้าที่เหมือนเป็น funnel ในการจู่โจมครับคือสามารถใช้ในการพุ่งโจมตีได้ครับหรือสามารถเช่นใช้ในการเหมือนกับเราปาอาวุธออกไปใช่ไหมครับแต่ว่าคือเราปาไปทั้งแขนแล้วแขนนะครับสามารถบิดตัวกลางอากาศครับเพื่อจู่โจมกลับไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมทำให้แขนตัวนี้ครับเป็นหนึ่งในอาวุธที่ค่อนข้างดูดีแล้วก็เจ๋งระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับกับตัวดาริวบาเดนะครับใช้แขนในการจู่โจมรอบทิศทางนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้แต่ว่าทีนี้นะครับว่า พอหุ่นตัวนี้ปล่อยแขนออกไปครับมันก็จะหน้าตาเหมือนกับเป็นหุ่นที่ไม่มีการป้องกันตัวใช่ไหมนอกจาก beam มันขาดหรือตัวที่เป็นไอตัวไม้แล้วก็ตัวที่เป็นขาตรงนี้เนอะแต่นะครับว่าหุ่นตัวนี้ครับยังมีอาวุธอื่นอยู่ก็คือเจ้า funnel ข้างหลังตรงนี้ครับไม่สิโดรนข้างหลังตรงนี้ครับโดรนนี้ครับคืออิสวารา Type B นะครับไอตัวแขนนี้คือ Type A นะอิสวารา Type B ครับคือโดรนอีกรูปแบบหนึ่งที่ตัวหุ่นตัวนี้ครับสามารถใช้งานได้โดยโดรนนี้ครับทำหน้าที่ได้ทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือเมื่อทำการปล่อยออกไปแบบนี้ครับจะทำให้นี่เหมือนกับการโจมตีแบบ funnel คือเป็นการยิง beam cannon ใส่อีกฝ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดติดตั้งไว้ที่แขนตรงนี้ครับจะสามารถ ปล่อยเป็น beam saber ออกมาได้นะครับชึบแบบนี้ติดแบบหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็น beam saber ในการจู่โจมอีกฝ่ายได้นั่นเองครับผม ซึ่งก็เป็นดาบคู่ที่สามารถใช้ในการโจมตีอีกฝ่ายได้เรื่อยๆนะครับ นั่นแปลว่าตัวของดาริวบาเดตัวนี้ครับ เวลาสู้จริงเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันคือมี beam saber ติดแขน สอง อัน มีในส่วนของตัวหอกตัวนี้ที่ลอยรอบๆคอยฟันอีก สอง อันนั่นเองครับผม ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับ หรือถ้าเกิดใช้อีกแบบหนึ่งครับ เช่นเราสามารถ ติดแขนแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาหอกเอาดาบตัวนี้เนี่ยไปฟันอีกฝ่ายระยะไกลเป็นยิง beam cannon และใช้หอกตัวนี้ในการจู่โจมอีกฝ่ายด้วยเช่นกันนั่นเองครับผมซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีรอบทิศทางที่ใช้ดาบสี่เล่มในการจู่โจมนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่แน่นอนครับว่าหุ่นตัวนี้ครับไม่ได้มีดีแค่การโจมตีอย่างเดียวครับการป้องกันของเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมเห็นว่าอย่างแรกเลยคือตัวโล่ตัวนี้นะครับมันสามารถบิดมาป้องกันการโจมตีหุ่นได้ใช่ไหมครับและสำคัญเลยคือมันสามารถถอดมาเป็นอาวุธรูปแบบโดรนได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตัวของโล่ตัวนี้ครับมีชื่อว่าแอมบิค่านะครับผมตัวโล่ตัวนี้ครับถือว่าเป็น ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ โอเค วางหุ่นก่อนแล้วกันเนอะ โอ้โอ้เดี๋ยว beam saber หัก ถือว่าเป็นโล่ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างหนามากด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือโล่ สอง อันนี้ครับ เป็นโล่ที่speed เนี่ยค่อนข้างไวมาก แล้วก็รวมถึงอย่าลืมครับว่าตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยมีในเรื่องของการใช้ เอ ไอ มาช่วยจัดสินตัดสินใจคนขับ เพราะฉะนั้นครับ คนขับเนี่ยสามารถโฟกัสกับการขับหุ่นตัวดาริวบาเด้เนี่ยในการโจมตีอีกฝ่ายไปเรื่อยๆได้นะครับ ส่วนโล่ตัวนี้ครับจะทำการป้องกันการโจมตีอีกฝ่ายแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมจะเป็นรูปแบบนี้ครับทำให้จริงๆแล้วเนี่ยตัวดาริวบาเด้ครับเป็นหุ่นที่มีโดรนรอบตัวครับอยู่ทั้งหมด หก อันด้วยกันนะครับเป็นโดรนโจมตี สี่ อัน เป็นโดรนป้องกัน สอง อันนะครับผมซึ่งในโดรนโจมตี สอง อันเนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการโจมตีระยะใกล้หรือการโจมตีระยะใกล้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าตัวดาริวบาเด้เนี่ยถือว่าเป็นหุ่นที่การต่อสู้ของเขาครับถือว่าครบทุกส่วนมากๆเลยนะครับมีทั้งเรื่องของ beam saber ที่สามารถใช้ในการจู่โจมอย่างรวดเร็วได้ใช่ไหมครับ มีในเรื่องของตัว beam anchor ที่สามารถใช้ในการทะลวงอีกฝ่ายได้แบบแบบรุนแรงมากๆ แล้วก็มีตัวของโล่ตัวนี้ครับ ในส่วนของตัวแอมบิคาเนี่ยสามารถใช้ในการป้องกันการโจมตีได้ หรือใช้ในการบังอาวุธของตัวเองได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมสำคัญเลยคือตัวของอิสวารา Type A Type B นะครับ ตัว Type B ก็สามารถใช้เป็นดาบที่ใช้ในการจู่โจมเพิ่มเติม หรือใช้เป็น beam cannon ที่สามารถยิงจู่โจมระยะไกลได้นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่งบอกว่าตัวของ ดาริวบาเดนะครับ ถึงในเดียวนะครับ บทจะค่อนข้างน้อยมากๆ คือตอนเดียวนะครับผม แต่ว่า ตัวของโมของเขาเนี่ยครับออกมาแล้วรู้เลยครับว่าหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นที่ไม่ธรรมดามากๆเลยนะครับ สเปคของเขาคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กันดั้มไทยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสเปคถ้าเกิดว่ากันจริงๆเนี่ยอาจจะเทียบเท่าหรือเหนือกว่ากันดั้มไทยระดับหนึ่งเลยด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าหุ่นตัวเป็นหุ่นที่อาวุธค่อนข้างเยอะมากๆ อาวุธค่อนข้างหลากหลายมากๆ แล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยวาไรตี้การใช้งานเนี่ยครับมันค่อนข้างครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งป้องกันทั้งโจมตีระยะกลางระยะไกลระยะใกล้ได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็บอกว่าหุ่นตัวนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าในเรื่องนะครับกูเอลได้ขับแบบขับจริงๆนะครับขับคนเดียวแบบไม่มี เอ ไอ เนี่ยผมไม่สามารถเดาได้ครับว่าหุ่นตัวนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับมันอาจจะโหดมากๆจนชูเรต้าไม่สามารถสู้ได้เลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีมากๆเลยโดยที่ไม่ต้องโกงอะไรก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับเพราะงั้น ในเรื่องเนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับกูเอลของเราจะได้สามารถขับมาขับหุ่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งไหมหรือว่าจะเป็นกูเอลแคมป์ยาวๆไปยันจบเรื่องนั่นเองนะครับผมแต่ก็เป็นหนึ่งในหุ่นที่ผมชอบในทั้งเรื่องของดีไซน์เรื่องของสี เรื่องของหน้าตาอันดุดันของหุ่น แล้วก็ในเรื่องของความสามารถของหุ่นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยชอบหุ่นที่ใช้ funnel เนอะเพราะว่า จะว่าไงดีอะคือผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบปิ้วปิ้วปิ้วรอบๆใช่ไหมครับผมชอบหุ่นที่เหมือนกับ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะ่ะ หยิบอาวุธแล้วก็วิ่งเข้าไปจ้วงอีกฝ่ายตรงๆเลยแบบไม่ไม่ไม่ต้องรอบตัวไม่ต้องปิ้วๆนะครับ แต่ว่าตัวต้องบอกว่าดาริวบาเดียเนี่ยเป็นหุ่นที่ผมเห็นคอนเซปต์ของ funnel หรือโดรนของหุ่นตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างถูกจริตมากๆ เพราะว่ามันไม่ใช่การที่ใช้ funnel ในการโจมตีอย่างเดียว หรือใช้ funnel ในการปิ้วๆอีกฝ่ายอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่เป็นรูปแบบของการจู่โจมที่ใช้ funnel นะครับทำอะไรหลากหลายอย่างมากๆ ทั้งเรื่องของการใช้ปล่อยแขนไปเจาะเกราะ ปล่อยแขนไปเป็น beam saber บ้าง ปล่อยแขนไปป้องกันบ้าง ปล่อยแขนไปยิงบ้าง หรือปล่อยโล่ไปหยุดอีกฝ่ายบ้างทำให้การโจมตีของเดริเบิร์เนี่ยบอกว่า เป็นการโจมตีที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดได้ใช้งานกันจริงๆนะครับ อาจจะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบมากๆ เพราะว่ามีทั้งการโจมตีระยะไกลระยะใกล้ แล้วก็สามารถสลับแขนไปรับใช้ในการโจมตีให้ถูกต้องกับระยะอีกฝ่ายด้วยเช่นกันนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้ผมชอบหุ่นตัวนี้เนี่ย เป็นหุ่นที่ใช้อาวุธ funnel เป็นหลัก แต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับกับตัวดาริวบาเดนั่นเองนะครับผมโอเคเพราะงั้นการรีวิวจำวันนี้ครับกับตัวดาริวบาเดเนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะครับซึ่งแหมตัวนี้เป็นหุ่นที่ผมชอบมากจริงๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้พบใหม่วิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย